ไฮฝึกเดยียวค่ะแบนี้ะะนะคะเอ่อบริหารต้นขากันนะคะชายโยค,งค,ค้งขายืดหน้าแน้วขึ้นขา,ขาแล้วค่ะชายชี้ขาขึ้นยกตัวตั้ขึ้นมาค่ะแล้วสูท่าครับบ้านนะคะวางสะโพกลงวางหลังเท้าลาดลงค่ะแล้วหยกขึ้นยกตัวขึ้นหาย,ายใจดันอองหาย,ายใจ หายใจเข้ายกสะโพกขึ้นค่ะกดหลังกดหน้าอกลงพืายสี่ทาพับอีกโพนะคะสะโพกหนึ่ด้านหลังนะคะพยายามกดหน้าอกให้ติดพื้นนะคะมือสองข้างยืดไปด้านหน้าให้ได้มากที่สุดให้เจ็บออกยกตัวกลับขึ้นมาค่ะแล้วเข่าอก่ะเออเข่าอกค้างติดพื้นค่ะ แล้วยืดลตัวขึ้น like สิค่ะข้อบ่าทั้งสอง้งเลยค่ะจากนั้นลดลำตัวลงค่ะให้ชี้ิีก็คือนอนคว่ำเลยค่ะเอามือประสานกันด้านหลังค่ะเหยียดแขนตรงๆมุนท้าไห่เปิดท่าไหล่ไปด้านหลังค่ะหายใจเข้าลึกหายใจออกยกตัวยกแขนขึ้นค่ะค้างไว้สามรอบลมใจค่ะ หายใจเข้าลึกหายใออกยกแขนยกขาย,ยกต้นขึ้นอีกครั้งค่ะทีนี้ค่อยๆลดตัวลงเราจะต่อไปในท่าครอบรานคะคะเอามือวางที่ขนานหน้าอกค่ะหายใจเข้าหายใจออกยกลวมตัวขึ้นค่ะใช้มือดันตัวขึ้นมาค่ะมองขึ้นหาพิดานีนะคะอกว่านะคะไฟเท้าราดกับเสียงนะคะครบแล้วแล้วลดตัวลง นเอาข้อจอกขวาวางคือด้านหน้าค่ะมือซ้ายจับายเท้าซ้ายค่ะม <ười j ess> ึงต้วนิเอามือขวาวาง ด้านหน้านะคะเขาานาคะวางขึ้นมือขวาค่ะแล้วกดเท้าซ้ายลงหาสะโพกค่ะเปลี่ยนข้างค่ะเอาแขนซ้ายมาวางไว้ด้านหน้ามุมเก้าสิบองศาแล้วเอามือขวาไปจับที่ต้เท้าขวาดันดันเท้าเข้าหาสะโพกทั้งไปวางสอกกับพื้นในด้านหน้าค่ะ จะทำเบที้คอาบ,บ้านนะคะทำมือกล้ผีปุ่งจ้าค่ะยกอกขึ้นขึ้นทางนะคะฟองตรงไปด้านกลมค่ะเด็นเบบี้คอฟบ,บ้านนะคะครบลมหายใจแล้วออกทาคอฟบ,บ้านอีกยอบนนะคะลดตัวลงกวาง้างข,ข้างอกค่ะหายใจเข้ายืดลำตัวขึ้นหายใจออกยกอ,อกขึ้นทางพิดา สามสองหนึ่งค่อยๆลดตัวลงแบบคีนค่ะกับไปเราหยับตัวนอหนหงายค่ะ <c oughs> จากนั้นคะ่ะยกขาทั้งสองข้างขึ้นมาตรงๆนะคะแบบนี้นะคะเกรงหน้าท้องค่ะก็อีก็คือนีหนึ่งนะคะ แล้วเอามือราสานกันไว้ที่เอวเราจะค่อยๆยกสะโพกขึ้นชี้หาที่ดับชี้ขึ้นตรงๆนะครับแล้วค่อยๆเดินเท้าไปข้ามศีรษะไปค่ะให้เท้าแตะนื้นนะคะพยายามที่จะสวยตรงขาให้ตรงนะคะวามไว้ค่ะมือกักกอดหลังดูนะคะอุ้องเห็ืกใชนไะ ต่อยอามือประสานกันวางไว้ด้านหน้าแบบนี้นะคะถ้าใครรู้สึกว่าไปต่อได้น,นะคะแต่ถ้าใครไม่ไหวก็เอามือประสานไว้ที่ด้านหลังค่ะแล้วค่อยๆย,ยกขากลับขึ้นนะคะทีนี้ขัดสมามาเลยนะคะเอาขาขวาเข้ามาแล้วเอาขาซ้ายขัดไปค่ะยังนยู่ที่เดิมนะคะเราจะยกหัวเข่าขึ้นหาพิดานนะครั้งไหมสามสอง ห่ 1> 1ค่ะค่อยๆทิ้งสะโพกลงนะคะค่อยๆนะคะอย่าลงแรงนะคะอย่าให้สะโพกดูดตนแรงนะคะเดี๋ยวจะเกิดอาการบาดเจ็บได้นะคะแล้วขาที่เข้าขาที่ออกค่อยๆกอดเข่าค่้ยมาหาอกนะคะหนัดสามสองหนึ่งลายเปลี่ยนข้างนะคะเม่อกี้ขาขวายกบนน้อกลับไปเอาขาซ้ายยดาดบนแล้วเอาขาขวาขัดนะคะ แล้วเอามือสองข้างจับข like. uh ัวเข่าแล้วดันเข้าขาตัวค่ะดันเข้าแบบไหนก็ได้นะคะเอาเท่าที่รู้สบายนะคะทรั้งไว้สามสองหนึ่งค่ะคลายค่ะคลายขาค่ะทีนี้เอามือประสานกันที่เออเอามือจับที่ข้อเท้านะคะเดี๋ยวเราจะยกสะโพกขึ้นนะคะเอ่อรอบแรกยกขึ้นสักเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะอย่าเพิ่งโน้มยก ยกขึ้นเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเดี๋ยวเราจะทำรอบสองค่อให้กล้ามเนื้อได้ทำวอร์มก่อนรอบแรกเนาะหายใจเข้าใหา้ทีาา่ออยยกขึ้นๆอยกหลังกลางหลังล่างขึ้นนะคะสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะอย่าพิ่งเอาเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะทางไว้สามสองหนึ่งวางหลังบนหลังกลางหลังล่างแล้วอยวางสะโพกลงนะคะ <c oughs> ต่อไปรอบสองเราจะทำรอบสองนะคะแล้วเราจะพยายามดันหน้าท้องดันสะโพกขึ้นหาดันให้ได้มากที่สุดนะคะ <c oughs> ทีนี้ทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ทำเลยค่ะ พยายามดันขึ้นให้ได้เยอะที่สุดนะคะหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆยกสะโพกขึ้นเห็นไหมคะว่าเวลาเราดันขึ้นเพิ่มหัวไหล่เราจะติดพื้นเพิ่มมากขึ้นในหัวไหล่ลางนั้นแะนะคะแล้วก็ปรัตามการนวดนักนคะคะั้สามสองหนึ่งวางหลังบนหลังลางหลังล่างวางสะโพกลงกอดเข่าที่ตกค่ะกลิ้งซ้ายกลิ้งขวานะคะดันนวดหลังไปด้วยในตัวนะคะ ค่อยๆแต่แทงตัวยกตัวลกลับขึ้นมาค่ะเป็นวิงีเป็นว่งตั้งาสลัดเลยคะบัิหารต้องขาในวันนี้นะคะหวังว,ว่าทุกคนจะสามารถทำตามได้นะคะเป็นท่าง,ง่ายๆร้อยให้ที่สามารถร้อยท่าให้ทำได้ในทุกๆวันนะคะจะได้ออกกำลังกายกันได้ทุกวันนะคะ โยคะบับัดเน้นวินัยคือสิ่งสำคัญการที่สามารถทาได้ในทุวันจะได้ประโยชน์มากกว่าทําอาทิตย์หนึ่งหนึ่งชั่วโมงตอนหนึ่งอาทิตย์อย่างเงี้ยได้ประโยชน์น้อยกว่าการทาในทุกทุวันนะคะทั้งทุกๆกวันวันละสิบสิบห้านาทียี่สิบนาทีค่อยๆเพิ่มเวลาขึ้นจะได้ประโยชน์เพิ่มมากขึ้นมากกว่าการทำในนั้นทั้งทั้งทีนะคะแล้วเจอกันใหม่ที่บ้านค่ะบ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้านล่างได้เลยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์เจอ้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ